เคยคิดไหม ว่าไม่อยากจะเดินทางไปทำงานให้เสียเวลา อยากตื่นมาแล้วแค่ 15 วินาทีถึงที่ทำงานเลย ฟังดูแล้วเหมือนจะเพ้อเจ้อแต่ผมเจอชีวิตแบบนี้แล้วครับ ที่นี่เลย Workplace เพชรเกษม 81-2 Home Office 3.5 ชั้น Style Industrial Domesticity ราคา 4,990,000 บาท มี 102 หลัง จอดรถได้ 120%เป็น community ได้เลยนะครับ พร้อมรองรับโครงการของ เอสซี โดยรอบอีก 300 หลังคาเรือน แถมยังมีพื้นที่สีเขียวที่สามารถพาสัตว์เลี้ยงแสนรักของเรามาวิ่งเล่นได้ พร้อมสูดอากาศสดชื่นยามเช้าได้ เหมาะกับทั้งอยู่อาศัยและทำธุรกิจ หรืออยากหาไว้สต็อกสินค้า โอ้โห ผมนี่ตื่นเต้นจริงๆเลยครับ พอเข้ามานะครับ บ้านแบบนี้จะเป็นแบบหน้ากว้าง 4 เมตร แต่ทางโครงการจะมีแบบบ้าน 5 เมตรด้วยนะครับ พื้นที่ใช้สอย 175 ถึง 223 ตารางเมตร ฟังก์ชันตัวบ้าน 2 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ ชั้น 1 ของทางโครงการทำเป็นส่วนรับแขก โปร่งโล่งสบายมากๆครับ ไม่รู้สึกอึดอัดเลย ด้วยความสูงของโถงตรงนี้นะครับ ถึง 6 เมตร ถัดไปนะครับ เป็น coffee bar แบบนี้ก็ได้นะ เผื่อใครอยากเปิดร้านกาแฟครับ ขึ้นมาที่ชั้นลอยนะครับ ตรงนี้คือมุม multi purpose ครับ ปรับเปลี่ยนมุมนี้ได้ตามต้องการเลย โชว์ของสะสมหรือมุมทำงาน อ่านหนังสือ ทำมุมชิคๆสำหรับไว้ถ่ายรูปเช็คอินได้เลย พอขึ้นมาที่ชั้น 2 นะครับ ก็จะมีห้องน้ำพร้อมกับห้องอเนกประสงค์ครับ สามารถทำเป็นห้องประชุมแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือไว้เป็นมุมไว้เก็บของก็ได้ครับ และชั้น 3 นะครับ จะทำเป็นเพนท์เฮาส์สำหรับอยู่อาศัย มีห้องน้ำในตัว ทำ walk-in closet หรือ pantry หรือเคาน์เตอร์บาร์เล็กๆก็ได้นะครับ ช่างเหมาะกับการใช้ชีวิตการทำงานและพักอาศัยได้อย่างลงตัวครับ ตอบโจทย์นักธุรกิจรุ่นใหม่จริงๆครับ